สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับข่าวสารของประจำสัปดาห์นี้ครับว่ามีอะไรกันบ้างครับมาแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ ในส่วนของโทเค็นนะครับของเดิมนะครับเขาก็บอกว่าไม่สามารถจะใช้ได้แล้วนะครับ ก็ให้รีบๆใช้ไปนะครับ จะเป็นโทเค็น01 ที่เราจะใช้กันเป็นปัจจุบันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี เขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับ Ballon d'Or Streak นะครับเป็นน่าจะเป็น chain pack อะไรประมาณนี้ครับผม ก็สามารถเปิดฟรีได้ ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะ จ่ายเงินนะครับ ถ้าจ่ายเงินก็จะมีอะไรที่เปิดเพิ่มไปได้ยาวๆนะครับ มีเวลาเล่นอยู่ที่ 14 วันนะครับ ถามว่าเหมาะกับใครก็เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากกว่านะครับ หรือผู้เล่นที่ต้องการอยากจะได้นักเตะ ดีๆ แต่ว่าไม่สามารถขายได้นะครับ ก็จะอยู่ในแพ็คนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ไปตามร้าน Double P ได้เลยครับ ตรงนี้ก็ จะบอกว่าเป็นแพ็คที่คุ้มเหมือนกันนะฮะ ถ้าใครที่แบบชอบเติมแล้วเติมประจำนะครับ ก็ Daily Booster นี่แหละนะครับ คือคุ้มและดีนะครับ ได้ FC Mobile อยู่ที่ 850 แล้วก็เพชรอยู่ที่ประมาณ 7,500 ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เปิดได้ทั้งเพชรด้วย ได้ทั้ง FC Point ด้วยนั่นเองครับ ตรงนี้ราคาถูก ถ้าเติมร้าน Double P ก็ 150 บาทครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน ในส่วนของ ภาษาหน่อยแล้วกันนะครับ ภาษาไทยกด1โอเค เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนง่ายมากนะครับ ตั้งแต่เป็นซีซั่นนี้มานะครับ เนี่ยเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ในส่วนของ เราไปดูกิจกรรมบัลลงดอร์สัปดาห์ที่ 3 กันดีกว่านะครับ มีเวลาเล่นอีกที่ 14 วันครับ ไปดูหน้าตาของนักเตะที่เข้ามาใหม่กันบ้างครับ นี่ครับ เมสซี่ครับผม เชฟเชนโก้นะครับเข้าไปดู stat เขาหน่อยแล้วกันนะ เมสซี่นะครับ ก็ มาใน ตำแหน่ง เขาเรียกว่าอะไรตำแหน่งที่ถนัดเขานะครับ เมสซี่อยู่ที่ปีกขวานะครับ ก็ดู stat กันแล้วกันนะครับ ในเรื่องของกายภาพของเมสซี่ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้นะ ความสูงก็เท่าเดิมนั่นแหละอายุก็เยอะขึ้นครับ <laughs> แต่นะครับ stat เมสซี่ดีมากจริงๆ RW ที่ 118 110 นะครับ ซื้อ speed ดีจริงๆนะครับเมสซี่ความพลิ้วไม่ต้องห่วงนะครับ เกิน 120 คือเป็นคนที่พิวที่สุดในเกมนี้แล้วล่ะนะครับไม่มีใครที่จะพิวเท่าเมสซี่แล้วล่ะนะครับ นี่พิวมากความคมก็คมดีมากนะครับจ่ายบอลดีนะครับคือเมสซี่เป็นอะไรที่ ครบเครื่องจริงๆนะ พลังงานให้มา 4.5 skill move 4 ดาวครับคุณสมบัติก็เยอะแยะนะครับก็ เป็นเทพ manager อยู่แล้วครับในส่วนของเมสซี่นะครับนะใครที่ต้องการ RW เป็นแบบ สาย manager บอกเลยเมสซี่นี่แหละคือของดีนะครับแต่ราคาขอดูราคานิดนึงเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 นะครับโอเค ก็เป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับราคา 3-4 พันขึ้นไปนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับมาดูที่อังเดรเชฟเชนโก้กันบ้างครับเมื่อวานนี้ก็คาดการณ์ว่าอยากจะให้มา4ดาวนะครับสุดท้าย EA ก็ไม่เคยที่จะเปลี่ยนเชฟเชนโก้ให้เป็น4ดาวสักทีนะครับนะถ้าเป็น4ดาวได้นี่คือ เชฟเชนโก้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คนจะนิยมใช้นะครับ ในส่วนของเชฟเชนโก้คือ stat ก็ดีอยู่แล้วล่ะครับนี่ speed โอเคเลยนะความคมในการจบสกอร์ของเชฟเชนโก้นี่ดีอยู่แล้วนะครับใครที่เคย เห็นฝีเท้าเขาตั้งแต่เด็กๆนะครับหมายถึงว่าเชฟเชนโก้ ตอนเป็น นักฟุตบอลแล้วเราอายุเด็กๆอะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่าตอนนี้เขาก็อายุเยอะแล้วนะ ถือว่าโอเคนะครับคุณสมบัติฟรีคิกยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลนะครับ work rate สูงกลาง ราคาฟ้าแน่ๆเลยนะว่าแล้วเชียวพอ3ดาวอะไรอะไรก็เป็นแบบนี้แหละครับ มักจะเป็นแบบนี้นะครับพอ3ดาวเนี่ยผู้เล่นเขาก็ไม่ค่อยนิยมนะครับ เนี่ยต้อง EA ต้องปรับนิดนึงนะ ปรับหน่อยเถอะ4ดาวเถอะหมายถึงว่าปรับในรอบหน้านักเตะที่ดีๆอะไรเงี้ยปรับโดยเฉพาะกองหน้าน่ะดีไม่ดีเอามาเถอะ4ดาวนะครับผู้เล่นจะได้มีทางเลือกในการใช้บ้างนะครับผม ส่วนตัวก็ชอบอยู่แต่ว่า3ดาวก็ไม่ไหวเหมือนกัน มาที่ซีดานกันบ้างครับ ซีดานก็ ดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากมายมาตำแหน่ง CAM นะครับ stat เขาก็ประมาณนี้ครับ การจ่ายบอลดีมากครับยิงแถว2ดีความพิ้วก็โอเคนะครับคุณสมบัติจัดเต็มแน่นอนครับ ซีดานดีอยู่แล้วนะครับใน manager ก็ดีนะครับใครที่ต้องการ CAM นะครับก็เนี่ยซีดานครับโอ้ยเบนเซม่า โอ้โหมาที่105ขอดูราคานี่เปิดโอ้โห ชื่อจะบอกว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเบนเซม่าคนหนึ่งนะฮะ แหมมาช้าเกินไปนะครับผมได้เคนไปแล้วนะ ได้เคนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือส่วนตัวชอบเบนเซม่าอยู่แล้วนะครับ โอเคอะมาดูค่าพลังกันบ้างครับ 4.5 ครับ skill move 4 ดาวครับ ความสูงเท้าเพิ่งรู้ว่าเบนเซม่าถนัดเท้าซ้ายแล้วนี่ นึกว่าถนัดเท้าขวา เข้าใจผิดมาตั้งนานครับ โอเคความพิ้วความคมในการจบสกอร์คือดีมากครับเนี่ยความคม120ครับพลังการยิง120นะครับโอ้ย ดีสุดๆนะก็นักเตะบัลลงดอร์นะเบนเซม่านะครับยิงปั่นโค้ง playmaker ยิงไซคอย work rate เป็นแกนกลางครับสไตล์เบนเซม่าก็จะเป็นพวก หน้าต่ำประมาณนี้ครับผม striker CAM CF อะไรพวกนี้เบนเซม่าเขาจะอยู่ประมาณนี้ครับ เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นตำนานของ false nine เริ่มจุดเริ่มต้นของ false nine อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะวินิซิอุสดูซิว่าความพิ้วจะเท่าเมสซี่หรือเปล่านะครับ ไม่เท่านะไม่เท่านะเมสซี่120คือแบบ120ขึ้นไปทั้งหลายๆอันนะครับ แต่วินิซิอุสคือ speed ดีที่สุดในเกมนี้แล้วมั้ง122นะครับ โหจัดจริงนะครับ ค่าพลังก็ 4.5 ครับ skill move 5 ดาวครับผม อ๋อเท้า54เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว พอเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกว่า มันดูเรื่องความเขาเรียกว่าดูรายละเอียดเยอะขึ้นนะครับวินิซิอุสเท้า54ใช่ไหมนึกว่า45แต่ก่อนคือแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องเท้าเนาะสมัยก่อนนะครับ มันไม่ได้มี weak foot อะไรแบบนี้นะครับ พอเป็น54อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงไซก้อยนะครับอ่ะก็ ถือว่าโอเคนะครับนี่คานาวาโร่นะครับเดี๋ยวเราขอดูราคาเปิดตัว เบนเซม่านิดนึงนะ คนไม่นิยม ดูดิ หรือว่าคนนิยมอยู่แต่ว่า ราคามันยังมันแรงไปขายกินไปก่อน วินิ 3,000 นะครับผมโอเค อ่ะคานาวาโร่นะครับมาเอ๊ะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวตรงการ์ดนี่คือมีผมอย่างเท่นะฮะพอกดมาตรงนี้ อ้าวผมหายซะงั้นนะเอา มีแค่ร่างเดียวครับคือร่างที่เป็น skinhead นะฮะ ของคานาวาโร่นะครับถึงแม้ว่าเขาจะเคยไว้ทรงผมอะไรมาก่อนนะครับแต่ว่าในเกมคือไม่มีผมจ้า มาในเรื่องของ stat กันบ้างครับโอ้โห speed ดีมากครับ เป็นกองหลังยุคใหม่จริงๆนะครับที่เหมาะกับการที่จะจับกองหน้าจริงๆนะฮะ109 100ครับผมโอ้ speed ดีจัดนะครับเกมรับไม่ต้องห่วงนะคือ AI ของคานาวาโร่ดีอยู่แล้วนะครับข้อเสียเดียวนะครับหรือว่าบางคนอาจจะรับได้บางคนอาจจะรับไม่ได้นะครับก็คือในเรื่องของความสูงนะครับ176เซนติเมตรนะครับแต่ว่าแผนนี้คือในเรื่องของการเปิดมุมมันไม่ค่อยมีแล้วแหละนะครับ หาได้น้อยจริงๆนะครับก็ดังนั้นเนี่ยคานาวาโร่ภาคพื้นดินนะครับเก็บเรียบลูกเลียดอะไรพวกนี้เก็บเรียบนะครับ ยกเว้นว่าในเรื่องของลูก corner อะไรพวกนี้อาจจะยังต้องประสบปัญหาอยู่นะครับก็จะมีเน้น tackle ให้นะเหมือนตัดร่างกายแข็งแรงออกไปหรือเปล่านะครับร่างนี้นะเหมือนจะมีแค่เน้น tackle ให้นะครับ work rate ของเขายังเป็นที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ work rate เกมรุกต่ำเกมรับสูงครับ เป็นร่างที่ดีนะครับราคาค่อนข้างที่จะมีคน ขายมากกว่าซื้อนะครับ ส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วแหละนะครับแต่บังเอิญว่าเพิ่งได้เดอร์ไซยี่มาก็เลย say goodbye ไปก่อนอ่ะโรเบโตคาร์ลอสนะครับแหมมี103ยังไม่พอนะครับมา104ซะงั้นนะครับให้เจ็บช้ำน้ำใจครับโดยส่วนตัวก็ใช้ คาร์ลอส103อยู่ <laughs> มาดูในเรื่องของ stat กันบ้างครับ คาร์ลอสก็จะมี skill move 4ดาวให้นะครับมา ตรงนี้168เซนติเมตรครับความโอ้ speed ดี115 113ดีกว่า นิดนึงดีกว่าร่าง103นิดนึง103ก็ประมาณเกือบเกือบ110นะครับร่างนี้ก็115 113เกมรับแน่นๆครับ ในส่วนของคาร์ลอสก็ดีอยู่แล้วนะ AI เขาดีนะครับคือถ้าเล่นเกมรับเนี่ยไปควบคุมตัวอื่นเลยให้คาร์ลอสเขา ใช้ AI ของเขาเลยครับ ทุ่มลูกไกลฟรีคิกทรงพลังยิงประตูจากที่ไกลยิงไซก้อยว่าเดี๋ยวเป็นสูงๆนะครับเท้า53เหมือนเดิมครับผม ราคานะครับก็ขึ้นสูสีกันนะแนวรับกับแนวต้านนะครับ <laughs> รับอยู่ที่ประมาณ 1,600 นะครับขายที่ 1,700 ครับ ไม่พูดก็ไม่ได้นะลูซิโอร่างนี้ครับผม ดีจัดนะครับดูแค่ฝีเท้าก็รู้แล้วครับ speed ดีมากครับ นี่102 100ครับผมเกมรับ110กว่าๆเกือบ120เหมือนกันนะครับความแข็งแรงดีมากครับ118ครับ นะ สูง188เซนติเมตรมีฟรีคิกทรงพลังเน้น tackle ลูกโหม่งทรงพลังครับ work rate เป็นเกมรุกกลางเกมรับสูงนะครับ ประมาณนี้เลยราคาของลูซิโอครับเปิดตัวมาอยู่ที่ประมาณ 1,400 นะครับด้วย OVR ที่ไม่ใช่ตัว top สุดนะหมายถึงว่าไม่ได้เป็นตัว105นะครับดังนั้นราคามันก็จะกักๆหน่อยนะครับประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาที่เควินเดอบอยครับตอนรับการกลับมาครับหลังจากที่ บาดเจ็บไปนานนะครับเควินเดอบอยกลับมาทั้งทีนะครับมาที่ฝีเท้าแบบดีมากเลยนะครับ100 101ครับเอา ความสูงดีเท้าดีอยู่แล้วคือไม่ต้องพูดอะไรมากครับเควินเดอบอยเป็นตัว meta อยู่แล้วนะครับ กลับมา รอบนี้คือของแท้แน่นอนครับในเรื่องของการจ่ายบอลคือ killer pass แน่ๆนะครับนะ คุณสมบัติก็จัดเต็มอยู่แล้วครับมี playmaker ส่งลูกไกลยิงประตูที่ไกลยิงไซก้อยครับ เกมรุกสูงเกมรับกลางๆประมาณนี้ครับ ราคาส่วนใหญ่เทขายนะครับ เควินเดอบอย104นะครับ มาดูที่กิสแมนสิ อองตวนกิสแมน เท้า54เอ้ยปรับแล้วนะครับก่อนหน้านี้มี53ให้เห็นนะฮะตอนนี้มี54นะครับก็มีความน่าใช้ขึ้นนะครับในส่วนของกิสแมนครับ ในส่วนของการจ่ายบอลการยิงไกลนะครับความคล่องตัวดีๆอยู่แล้วครับกิสแมนคุณสมบัติยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลยิงไซก้อยครับ ราคาก็เปิดตัวออกมาประมาณพันนิดๆนะครับ ส่วนใหญ่เทขายนะครับผม มาดูที่เลวานดอฟสกี้กันบ้างครับโอ้ตอนนี้คือต้องบอกเลย ว่าถ้าสเปนก็ต้องเป็นเลวานครับถ้าบุนเดสลีกาก็ต้องแฮร์รี่เคนนะครับ ในส่วนของเลวานร่างนี้นะครับผมแหมเขาเรียกว่าเป็น ว่าอันเขาเรียกว่าเป็นนักเตะบัลลงดอร์ที่เป็นเงาจริงๆนะครับในยุคที่ โควิดนะครับคืออะไรทุกอย่างนะครับโหมมาที่เลวานนะครับเป็นคนที่คาดว่าจะได้บัลลงดอร์แต่โดน cancel ไปซะงั้น เสียดายมากนะครับเลวานเนี่ยคือเขาคือ ถ้ามีการจัดงานรอบๆนั้นคือเลวานน่าจะได้นะครับทุกคนก็คิดไว้อย่างนั้นนะครับ ร่างนี้ออกมาครับ speed ดีมากครับ 99 96 ครับ พลังงานให้มาน้อยไปหน่อยนะ 4 ดาวนะครับ skill move โอเคนะครับ การความคมนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ถ้าเทียบกับเบนเซม่า เหมือนเบนเซม่าจะดู เอาก็เพิ่งรู้ว่าเลวานท่านเท้าซ้าย 5 นะนี่ เข้าใจว่าเลวานถนัดเท้าขวามาตลอด โอ้ อ่ะ โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่สไตล์แบบสับพุ่งสับพุ่งนะครับ เป็นกองหน้าที่จะอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับ จ่ายยัดมาแล้วก็พลิกบอลยิงนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะดูวิธีสไตล์ กองหน้าที่ไม่ใช่สาย speed นะครับ ก็ไปดูในไลฟ์สดของพี่ย้อนหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์เมื่อวานนี้นะครับ หรือว่าไลฟ์แฮร์รี่เคน10 นัด 10 ประตูอะไรพวกนี้นะครับนะก็จะเห็นว่าสไตล์การเล่นจะไม่เหมือนโรนัลโด R9 นะครับ สไตล์พวกกองหน้าที่เป็นแบบ speed ช้าๆ แต่ว่ามีความคมพวกนี้เน้นจ่ายยัดเข้าไปนะเขาจะหาช่องของเขาแล้วก็จ่ายยัดเข้าไปให้เขาพลิกแล้วก็ยิงนะครับคุณสมบัติเป็นยิงปั่นโค้งลูกโหม่งทรงพลังยิงไซก้อยครับ ก็มีความน่าใช้นะครับอ่ะมาดูที่ชาบี้กันบ้างครับ ชาบี้นะครับพลังงาน 4.5 นะครับ skill move 4 ดาวนะครับสูง 170เซนติเมตรนะครับเป็น playmaker นะครับบอกเลยว่าเป็นตัว playmaker การจ่ายบอลดีมากนะครับความคล่องตัวสูงนะด้วยการแลกมาที่รูปร่างเล็กนะต้องบอกตรงๆนะครับความคล่องตัวก็จะสูงๆหน่อยนะครับคุณสมบัติก็เหนือชั้นสูงลูกไกล playmaker ยิงไซก้อยนี่ครับ ราคาเปิดตัวมาอยู่ที่ 1,100 ประมาณนี้ครับผม กาตูโซนะครับมาแล้ว กาตูโซร่างนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับพลังงานมาล้นๆครับ5ดาวครับ เกม speed อาจจะไม่เยอะมากแต่เกมรับแน่นๆครับความก้าวร้าวนี่ครับนี่จัดเต็มให้แน่นอน120ครับสูงมาก ไม่มีพลังแฝงอะไรนะครับในส่วนกาตูโซครับ work rate ก็ประมาณนี้ครับเกมรุกกลางเกมรับสูงครับราคาเปิดตัวมาอยู่ที่500กว่าล้านนะครับ เหมือนจะลงได้อีกนะครับ มา ลาตาโรมาติเนสนะครับ คนนี้ก็จริงๆเขาเรียกว่าฟอร์มดีมาตลอดนะครับฟอร์มดีมาตลอดแต่ว่า อาจจะมี เขาเรียกว่าแสงยังไม่ค่อยเข้าลาตาโรมาติเนสเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆฟอร์มกับ อินเตอร์หรือฟอร์มกับอาร์เจนตินาคือดีทุกๆอย่างเลยนะครับแต่ว่าแสงไม่ค่อยเข้าถึงเขาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในเกมก็ประมาณนี้นะครับอาจจะด้วย stat หรือค่ากายภาพของมาติเนสอาจจะคนอาจจะไม่นิยมมากมั้งแต่จริงๆเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ พลังอยู่ที่ 4.5 ครับ skill move 4 ดาวครับ ก็ speed ประมาณนึงให้มาประมาณหนึ่งนะฮะ ไม่จัดจ้านมากเท่าไหร่นะครับความคมก็โอเคนะครับความพลิ้วดีครับคุณสมบัติมียิงปันโค้งอย่างเดียวนะฮะราคาเปิดตัวมาอยู่ที่โอ้โห เปิดตัวแรงคนอื่นก็ตูโซ่เปิดมาที่500กว่าล้าน มาติเนสมาที่ 1,700 นะครับผมโอ้เทขายสิครับรออะไร <laughs> ค่อยไปซื้อเอาคืนมาอีกทีนึงนะครับอ่ะในส่วนของรูดิเกอร์ครับ Speed ก็โอเคนะ คล้ายๆฟันไดนะครับ 95 100 ก็คือ speed ต้นไม่เยอะมาก แต่ speed ปลายเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ สูง 190เซนติเมตรครับ เกมรับแน่นๆอยู่นะ ความแข็งแรงดี ต้องมาดูในเรื่องของ work rate work rate ของโอ้โหว่าแล้วเชียว ลูดิเกอร์ work rate อะไรจะไม่ค่อยแบบ ไม่เหมือนชาวบ้านเขา work rate เป็นสูงๆนะครับ ยิงประตูจากที่ไกลนะครับ ขาเทขายครับผม โอ้ คนนี้ไม่พูดไม่ได้นะ แต่เนมามาที่103เนี่ยทำให้การเอื้อมถึงของเราเนี่ย มันเอื้อมถึงง่ายกว่านะครับ ถ้าเนมามาที่105นี่คือน่าจะแพง พอมา103แน่นอนว่าน่าจะแดงนะเดี๋ยวค่อยไปดูเฉลยอีกทีนึงนะฮะ โอ้ speed ดี จริงๆ เอาแต่พลังงานให้มาไม่เยอะนะ4ดาวนะครับ skill move 5ดาวโอเคเลยนะครับ speed 110 108นะครับ speed โอเคมากนะครับ ความพลิ้วดีนะครับผม เท้า 55เนี่ยเป็นเรื่องที่จุดเด่นของเนมานะครับ ความพลิ้วดี เท้าดีนะครับแต่ว่าการจบสกอร์ไม่เยอะมากนะ การจบสกอร์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ความแข็งแรงน้อยไปหน่อยนะครับ 63 เองนะครับ โดนเบียดก็ล้มแล้วนะครับ แต่ก่อนมันจะมีในเรื่องของล้มเจ็บง่ายอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไร ตรงนั้นหายไปแล้วนะ เจ็บง่าย บาดเจ็บง่ายอะไรพวกนี้ <laughs> ก็เป็นพลังแฝงที่ตลกดีนะครับ ก็จะมีเหนือชั้นยิงไซก้อยนะครับ ร่างนี้มา แดงแน่ๆ แดงแน่ๆ แดงเท่าไหร่ อ้าว มันเปิดตัวแพงนี่ เปิดไป1,900ขนาดนี้นะครับ โอ้โห ถ้าเปิดแบบสัก1,000อะไรพวกเนี้ย มันก็จะพอแดงอยู่นะ แต่พอเปิดมา1,900นี่ เทขายสิครับ รออะไร โอ้ โอ้ดูจากเมื่อกี้นี้นะ103นี่คือมีหลายตัวที่ราคาแพง ดังนั้น ถ้าเราเปิด103ได้ ตัวแพงๆก็เทขายสิครับ อย่าเปิดได้กาตูโซ่แล้วกัน103เนี่ยถูกกับเพื่อนเลย มาที่กิมมิชครับ โจชัวกิมมิชครับ ก็ speed ก็ไม่เยอะนะ ต้องบอกงี้ครับ RB มีหลายๆตัวที่ speed ดีกว่านี้นะครับ ความคล่องตัวดีนะครับ เกมรับไม่เยอะนะกิมมิชนะครับ โจชัวกิมมิชจ่ายบอลดีนะครับ เป็นเหมือนกับว่าเป็นแบ็กสายเติมมากกว่าที่จะเป็นแบ็กสายเกมรับนะครับ ดูจากเกมรับก็รู้แล้วว่าเขา stat เขาให้มาทางการเติมการบุกมากกว่านะครับคุณสมบัตินะครับ work rate เป็นสูงกลางนะครับ ยิงปั่นโค้งสูงลูกไกล playmaker นั่นเองครับ ราคาล่ะ โอ้โห ราคาดีจัดจริงๆทุกคน จริงๆนะ ถ้าเปิดแพ็คนี้ได้103เนี่ยคือไม่น่าเกลียดหรอกนะครับ ขายได้ด้วยซ้ำนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เราไปดูตรงอื่นกันบ้างสิ นอกจากตรงนี้นะครับ ก็ในส่วนของตรงอื่นนะครับ ตัวนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะ เพราะว่ามันจบไปแล้วนะครับ บูตาฟูโก้นะครับ ได้แชมป์ไปนะครับ อย่าลืมไปรับมาเชลโน่ด้วยนะครับ เราไปดูศูนย์ฟุตบอลหน่อยสิ นักเตะที่จะเข้าใหม่มีไหม ศูนย์ฟุตบอลของเรานะครับ ดู Team of the Week ใครมาใหม่กันบ้าง อ้าวโห ฟานไดครับทุกคนฟานได99แลกเท่าไหร่600เท่านั้นครับ ใครยังไม่มีฟานไดนะครับผม99จัดไปครับ600เท่านั้น มีฟานไดนะครับมีมามูชนะครับผม เดียโรนะครับอามัดเดียโรอาวาเลสนะครับควายเวิร์ดก็ติดนะครับผม และคนอื่นๆนะครับซาวิกก็มีนะ ลากาเซกก็มีนะครับ มีคนอื่นอีกไหม แมตช์สำคัญ มีอะไรใหม่บ้าง รอบที่แล้วเรา มีคู่สเปอร์อ๋อไม่ใช่ ไม่ POTM ตรงนี้ ตรงนี้ยังตัวเดิมอยู่นะฮะยังตัวเดิมอยู่ยังไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ แมตช์สำคัญนะ จะดูแมตช์สำคัญ ไม่มีนะครับ โลโบใครที่แลกไปนะครับก็ไปดู stat อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ โลโบที่ใครที่แลกไปเดี๋ยวไปดูให้ว่าโลโบ อัปเดตหรือยังปรับหรือยังนะฮะ ต้องไปดู ID รองพี่นะครับ โรโบ นี่ ต้องไปดูนิดนึง โรโบจาก99เป็น101หรือยังฮะไปดูซิ เป็นแล้วทุกคน โรโบนะครับ101ครับผมตบมือครับใครแรกมานะครับโรโบ101แล้วครับผม โอ้สุดจัดประหลัดบอกจริงๆแล้วการ์ดก็สวยด้วยนะครับโอ้โหโคตรใช่ ยินดีกับคนที่แลกโรโบด้วยนะครับประมาณนี้ ไม่ได้ขิงนะแต่คือแบบไม่รู้จริงๆว่าน่าจะอัพวันนี้แหละนะครับ ตัวอื่นไม่มีอะไรนะครับในส่วนของต่อเวลาพิเศษก็เหมือนเดิมนะครับและเปลี่ยนเหมือนเดิมไม่มีใครที่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ ตรงอื่น เราไปดูร้านค้าดีกว่า ร้านค้านะครับก็จะเป็นชุด E มานะครับผมนี่ชุด E มานะครับ ชุด E ไอตัว10แถม1มาหรือยัง10แถม1 10แถม1ยังไม่มานะครับใช่ไหมยังไม่มานะ10แถม1นะครับเป็นชุด E ก็จริงแต่ว่าเป็นแบบเนี้ย แบบไอเปิดครั้งเดียวได้อะไรพวกนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้น่าจะมานะครับชุด E แบบ10แถม1ถ้าใครใจร้อนหน่อยก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ102ถึง105นะครับ หวังภาวนาขอให้ได้103แล้วก็ตรงกับสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับ ราคาแรงมากพันกว่าล้านนะครับ ตรงนี้นะครับใครที่สนใจก็ไปเติม ได้แล้วก็ไปเปิดตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ ใหม่ใหม่ใหม่จริงๆก็ใหม่หลายหลายอันอยู่แหละนะครับ แพ็ก E แพ็ก E นะครับ นักเตะต้องไปดูนักเตะดีๆนะบางทีเขาก็กักๆไว้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้บอกด้วยว่ามีใครนะครับ บางอันก็บอกอย่างอันเนี้ยบอกไหม เนี่ยอันเนี้ยบอก 105เบนซิม่าหาย105ตรงนี้ไม่มีอ๋อเบนซิม่าอยู่ตรงนี้ เมสซี่หายนั่นไงไม่มีเมสซี่ตรงนี้อ้าวดูดีๆนะครับทุกคน บางทีแพ็ค เขาก็ไม่ได้บอกว่าเมสซี่อยู่ตรงไหน นี่แหละ ไปดูดีๆเมสซี่อยู่แพ็คนี้ไหมมีไหมเมสซี่ไม่มีเมสซี่ด้วยเมสซี่อยู่ตรงไหน <laughs> ตามหาเมสซี่ Black Friday เมสซี่อยู่ตรงนี้ไหมลองดูนะ ไม่อยู่นะครับเมสซี่อยู่ไหน หรือว่าเมสซี่อยู่ตรงนั้น ท็อปแลกเปลี่ยนนี่เหรอ ไม่นะอันนี้ก็เป็น เซตเดิมนะครับอ้าวแล้วเมสซี่อยู่ไหนล่ะ ช่างมาเถอะ <laughs> หาไม่เจอBlack Friday มีอะไรใหม่บ้างไหม มีชุดใหม่นี้นะครับมีชุดใหม่ตรงนี้นะครับนี่ ชุดใหม่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใหม่มั้งใหม่ไหม มีตรงนี้น่าสนใจนะครับ นี่102ถึง105นะครับขายไม่ได้ถ้าจะเอาขายได้เอาเปิดแพ็ค 1,000 ดีกว่านะครับ100ถึง105นะครับตรงนี้ได้ลุ้นกว่าโอ้ขายไม่ได้เหมือนกัน มันจะมี ตรงไหนนะที่มันขายได้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี้เนี่ยโทษทีตรงพวกนี้นะครับขายได้นะแนะนำว่าเปิดถ้าจะเปิดพวกนี้ดีกว่านะครับอย่างน้อยๆก็ขายได้นะ101ถึง105ไม่มีเมสซี่แล้ว ดูว่าเมสซี่อยู่ข้างล่างอ๋อนี่ไงเมสซี่ก็อยู่ข้างล่างโอ้ขออภัยด้วยนะครับทุกคนคือเมสซี่มีอยู่แหละแต่อยู่ข้างล่างนะครับขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้นึกว่าเมสซี่เป็นตัวชูโรงนะครับไม่ใช่นะครับ เมสซี่อยู่ข้างๆเบนเซม่าอยู่ตรงนี้นะครับไหนว่ามีทุกแพ็คอยู่แล้วแพ็ค E เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงดิ เมสซี่มีอยู่แล้วใช่ไหมตรงนี้ไม่ได้ต้องไปดูตรงนี้ นี่ตรงนี้เมสซี่ อ้าว มันแล้วแต่แพ็คจริงๆแพ็คนี้ไม่มีเมสซี่ ต้องเป็น Black Friday นะครับ Black Friday มีเมสซี่ Black Friday มีเมสซี่นะครับ ดูดีๆแล้วกัน Black Friday มีเมสซี่ครับ ไม่ใช่แพ็ค Black Friday ไม่มีเมสซี่ครับต้องระมัดระวังกันด้วยนะทุกคนนะ ประมาณนี้ครับผมนี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับในส่วนของกิจกรรมประจำสัปดาห์นี้นะครับที่จะอัปเดตทุกๆวันพฤหัสนั่นเองครับนะอย่าลืมไปตามกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ